ดักถ่าเบิ่งรถไฟครับ ฝนกำลังจะมา โอ้ รถไฟก็แล้วแหละรถก็ยังติดคือเก่ารถไฟลอยฟ้าไหม ฝนกำลังจะมาพี่น้อง ลงเม็ดแล้วครับ ไอ้มหาพุทธการเพิ่น หน้าบริษัท นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วรถไฟโอ้ เบิ่งว่ามันสิมาจากนาทีนะ คันนี้ไปแล้ว บ่เกินสิบนาทีมั้งมาอีกคัน นี่เพิ่งได้นาทีหนึ่งครับ หุ่นฟังนุ่นมาแล้วครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเนาะขั้นหนึ่งเพิ่งได้สองนาที ผ่านไปแหละสามนาทียังบ่มาอยู่ครับ เบิ่งว่าไอ้รถ รถไฟกับรถเมล์ไผสิมาก่อนกันนะ รอบไผสิจัดกว่ากัน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รถเมล์ก็บ่ต้องมา ผมคิดว่ารถไฟสิมาก่อนจักหน่อยนี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสามนาทีแล้ว โอ้ยรถเมล์มาแล้ว เอารถเมล์มาแล้วคันหนึ่งแต่รถไฟก็ไปแล้วคันหนึ่ง มามาลุ้นกันพี่น้อง หมดทั้งเคยขึ้นจักเทื่อดอกว่า ได้แต่แนมเบิ่งล่ะ สิลองนั่งเบิ่งอยู่จักมื้อ นั่งแบบให้สุดสายไปเลยนะ ผ่านไปแล้วสามนาทีกว่ายังบ่ทั้งมาอีกขั้นหนึ่ง เอาเอาเบิง ฝนก็มาบ่ฝนบาดนี่เอา เอามาแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ หกนาที หกนาทีมากขั้น สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ